ได้ร่วมเฟรมกับพี่ Yo Knowwhere พี่โยใส่ Stussy ทุกวันหรือเปล่า
มันคือเสื้ออะไรวะทำไมเขาซื้อสิบกว่าปีที่แล้วในราคา สองหมื่น กว่าบาท
เฮ้ย
ต่อให้ห้าสิบปีข้างหน้าเขายังหากินได้ได้กับลายเซ็นเขาคุยกับแฟนของเหลือหรือว่าเราจะกดมาขายดีวะไม่เอาดีกว่าอยากใส่คนเดียวในไทยเสื้อสีเหลืองเนี่ยคนที่ select นี่คือฝั่งอเมริกานะขนาดพนักงานที่มาจาก Stussy ที่พี่คุยกับเขาวันนั้นนะเขาบอกว่ามึงเอามาจากไหนเขาเขายังไม่มีเลย
<laughs> มันแรงระดับนั้นเลยใช่
ผมกล้าพูดเลยต่อให้เขาให้ผมแสนนึงผมก็ไม่ขาย
พี่โยมาทั้งทีก็แจกเนี่ยในคลิปนี้ giveaway อะ
แจกอีกแล้ว
ฮะ
สวัสดีครับเคอร์วูครับ
สวัสดีครับ อูจาก เอ็ม อี เก้าสิบเก้า ครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับรายการ Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker
Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker เอาแต่วันนี้เรา
แต่วันนี้ไม่คุยเรื่อง sneaker
ไม่ได้คุยเรื่อง sneaker เออแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วก็
อืม นี่
ของผมมันเล็กก็ผมต้องหันหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
อ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Stussy
Stussy ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่คิดว่าปีนี้หลายๆคนน่าจะพอเคยได้ยินมาบ้างแล้วแหละ
อืม
เออหรือถ้าเกิดว่าใครที่ตามเกี่ยวกับพวก streetwear sneaker อยู่แล้วก็ Stussy ตอนนี้มาแรงมาก แล้วเห็นล่าสุดมีเปิดช็อปที่ไทยด้วย
อืม ถูกต้อง Central Embassy
ที่อย่างนี้ก็คือของแบบเยอะเลยใช่ไหม
แห้งเหลือแค่ตู้กับโต๊ะขายดีเกิน
ถ้าเราจะพูดถึง Stussy นึกถึงใคร
ทุกวันนี้อยากถามเขาว่าเขาใส่ Stussy ทุกวันหรือเปล่าคนที่พี่นึกถึงคือพี่โย
พี่โย
Knowwhere Studio
Knowwhere Studio
แล้วนี่เราเว้นให้ใครเว้นให้ใส่รูป insert เลย
ใช่ใส่ในหน้าปกแต่ไม่มา
ไม่มา
บอกว่านึกถึงเฉยๆ <laughs> ก็เกินไปหน่อย
ใช่ ก็เกินไปหน่อยนะครับเก้าอี้ตัวนี้ก็นั่นแหละฮะเว้นไว้ให้แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับขอเสียงตบมือต้อนรับพี่โย Knowwhere Studio ครับ
เออก็ พี่โย Knowwhere Studio ครับ
อาริกาโตโกเซมาสมาชิ
สวัสดีครับชื่อโยนะครับเป็นเจ้าของร้าน Knowwhere Studio ครับผม
พี่โยผมขอถามคำถามแรกก่อนเลยเมื่อกี้พี่โยใส่ Stussy ทุกวันหรือเปล่า
อาจจะมีชิ้นหนึ่งบ้างไม่หมายถึงว่าต่อให้ต่อให้ไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหม
อ่า
อืม
ก็อาจจะมีถุงเท้าอาจจะไม่ได้ใส่ถุงเท้าอาจจะมีเข็มขัดเพราะว่าบางชุดมันอาจจะไม่ได้
อ่า
match กันทั้งทั้งหมดเลยอะไรประมาณแต่คิดว่าน่าจะมีทุกวันหลักๆน่าจะเป็นบ็อกเซอร์ทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าแฟนเป็นคนซื้อให้เยอะประมาณ
อืม
อ๋อ
นึง
ก็เป็นบ็อกเซอร์แบบมีมีขอบเขียนว่า Stussy อย่างนี้ใช่ไหมครับ
มีขอบ ใช่ครับมีขอบเหมือน Supreme นี่แหละใช่ใช่
เหมือน Supreme อะไรอย่างนี้
Supreme
ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่อง Stussy แล้วก็อยากให้พี่โยแบบเออเล่าให้ฟังนิดนึงสั้นๆแล้วกันว่าเออ
ครับ
เออ
Stussy เนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงเพราะเท่าที่เรารู้ก็คือเป็นแบรนด์ที่โอ้โหมี story แบบ
เก่าแก่เก่าแก่เก่าแก่
เก่าแก่ใช่โอเคคือถ้าตามที่ชอนเขาเคยบอกนะจริงๆเขา
เยอะมากใช่ไหมครับ
base แบรนด์เขาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับ
อืม
ถ้าแบรนด์เขาเริ่มดังเลยน่าจะเป็นช่วงที่ประมาณปีแปดต้นที่เขาไปออกบูธตามงานถ้าเริ่มต้นเป็นแบรนด์จริงจังน่าจะช่วงประมาณปีหนึ่งเก้าแปดห้าที่ช่วงแฟรงค์เข้ามาเหมือนประมาณร่วมหุ้นด้วยแล้วก็ทีเนี้ยแฟรงค์เขาจดทะเบียนการค้าทีเนี้ยเริ่มเป็นแบรนด์จริงจัง
อืม
ไอลายเซ็นที่ว่าก็คือลายเซ็น
ลายเซ็นเนี้ย
นี่เหรอ
เนี่ยลายเซ็นเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่ลายเซ็น
ที่เป็นโลโก้ของ Stussy จนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่คือนามสกุลของชอนสตูซี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
คือชื่อเต็มเขาคือชอน Stussy
ซูซี่ใช่ครับ
คนอะไรชื่อมันจะเท่ขนาดนั้น
โคตรเท่เท่นะ
โคตรเท่อะเท่ากับว่าลายเซ็นเนี้ยคืออยู่มาตั้งแต่ปีแบบ
เอาคิดดูเลยหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตอน
โอ้
เก้า
นี้สี่สิบได้ไหมสี่สิบ
สี่สิบ
ก็ก่อนก่อนผมเกิดแล้วหนึ่ง
อืม อ่าอ่า
ใช่
ถือว่าเป็น
ใช่
ดีไซน์ที่อมตะมากแล้วตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่
ครับ ใช่
อืม
ย้อนกลับมาหาพี่โยดีกว่าแล้วพี่โยอ่ะเริ่มสนใจไอ้แบรนด์นี้เนี่ย
อ่ะย้อนกลับมาหาพี่โยแล้วกัน
Stussy เนี่ยตั้งแต่ปีไหนฮะ
ต้องย้อน ต้องย้อนกลับไปตอนน่าจะสิบกว่าปีที่แล้วเอาง่ายคือตอนนั้นเรียนมหาลัยก็ยังเป็นเด็กร้านครับก็คือทำงานในสวนสวนจตุจักรแล้วทีเนี้ยดันมันมีลูกค้าญี่ปุ่นคนหนึ่งมาซื้อเสื้อไอเราก็งงเฮ้ยมันคือเสื้ออะไรวะทำไมเขาซื้อสิบกว่าปีที่แล้วในราคา สองหมื่น กว่าบาท
เฮ้ย
ใช่เป็น Stussy Bob Marley ที่พี่เคยมีนึกออกปะ
โอเคโอเค
ก็ก็เลยเฮ้ยรู้สึกว่าแม่งแบรนด์นี้มันน่าสนใจเว้ยอะไรเงี้ยชอบจริงๆชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละก็เลยเริ่มดูเสื้อเริ่มศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ถ้ามาเก็บจริงจังเลยประมาณน่าจะ
ครับ
หกเจ็ด ปีที่แล้วเพราะว่าพอมีเงินประมาณนึงเพราะว่าก่อนก่อนหน้านั้นเราทำงานยังเป็นเด็กได้เงินมาก็กินใช้ก็หมดแล้วครับเก็บ
อืม ครับหน้าตาตอนนั้นที่พี่เก็บคือมันคือเสื้อใหม่หรือเสื้อเก่า
ถ้าใหม่สุดนะปีสองพันสิบลงมาจนถึงแบบหนึ่งเก้าแปดศูนย์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
มีประมาณสี่ร้อยกว่าตัว
โอ้โห ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้ว Stussy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ก่อนหน้านี้ก็มีกลุ่มคนที่เขาเก็บสะสมอยู่แล้ว
จริงๆอาจจะมีแต่ก็ค่อนข้างน้อยอย่างก่อนหน้านี้มันจะมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งครับเขาน่าจะเป็นคนเก็บ Stussy น่าเยอะคิดว่าน่าเยอะที่สุดในในโลกมั้งตัวตัว rare ๆนะผมเคยไปนิทรรศการเขาครั้งหนึ่งแล้วเหมือนทำให้เรายิ่งมี
ครับ
passion เพิ่มขึ้นอ่ะนึกออกใช่ไหมแบบเราไปดูหูเสื้อเสื้อแต่ละตัวเขาแม่งหายาก rare ทั้งนั้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้กลับมาไทยก็เริ่มซื้อเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆจนที่ก่อนก่อนหน้านี้ที่ที่ที่พี่พูดให้ฟังว่าพี่ไปมาเล
อืม
แล้วไอ้เพื่อนมาเลถึงบอกว่าเอ้ยมีมึงคนเดียวนะที่มึงซื้อ Stussy คนเดียวอะไรเงี้ยไม่มีใครซื้อเลย
เออ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเสื้อวินเทจในราคาที่แบบจำได้เลยแพงสุดนะสามสิบริงกิตประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้า
ฮะ
สามลายแบบปีเก้าสิบ
สิบบาท
โอ
ป้ายดำอะไรเงี้ยก็เลยไปหาทุกร้านซื้อเหมารวบรวบราวหมด
้
ยก
ซื้อที่แบบ สองสามร้อยตัวต่อครั้งอ่ะ
ชี้
ถ้าเทียบกับราคา
แล้ว
rate เสื้อวินเทจอันอื่นๆถือว่าถูกไหม
ถือว่าถูกปะ
ถูกถือว่าถูกกว่า
ครับ ถือว่าถูกเลยใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าเทียบเสื้อวงเสื้อวงตอนนั้นอาจจะยังพันกว่าบาทใช่ไหมพวกนี้มันยังหลักร้อยใช่
เฮ้ย
อืม
ผมผมจำได้เลยซื้ออยู่คนเดียวจนทุกวันนี้ไปมาเลยพ่อค้ามาเลยยังถามเลยทำไมทำไมยูถึงซื้อ Stussy ตั้งแต่ตอนนู้นอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเราไม่รู้อนาคตหรอกว่ามันจะแพงซื้อเพราะชอบอย่างเดียว
อืม
เออเออ
แค่นั้นแหละ
โอเคแล้วถามพี่โยหน่อยว่า Stussy เนี่ยมันมีเสน่ห์อะไรถึงทำให้พี่โยรู้สึกว่า
ชอบ
เออ
จริงๆส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่มาก่อนคำว่า streetwear ด้วยซ้ำอะ
อ่า
นึกออกใช่ไหมทุกวันนี้ที่เราเห็นแบรนด์ดังๆระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Supreme Bape Undercover Fragment อะไรเงี้ยทุกคนล้วนเป็นลูกไล่ของ Shawn Stussy ทั้งหมดเลย
อือฮึ
คือหมายถึงว่าทั้งเคยทำงานร่วมร่วมกับ Stussy ทั้งเคยเป็นพนักงานของของ Stussy อะไรประมาณนี้มันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมมันรู้สึกว่ามีอิทธิพลต่อต่อวงการนี้เราเราเลยรู้สึกว่าแค่ลายเซ็นแค่นี้ทำให้ต่อให้ห้าสิบปีข้างหน้าเขายังหากินได้ได้กับลายเซ็นเขานี่แหละมันอาจจะเป็นเสน่ห์ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ไง
อืม อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละครับ
คือแบบโลโก้อันเดียวลายเซ็นอันเดียวแล้วมันยังสวยทุกครั้งที่เรามอง
เนี่ยแค่เก้าอี้เนี่ยแค่เขียนลายเซ็นปุ๊บคุณก็ขายได้แล้วถูกไหม
เกมเปลี่ยนเลยนะ
ถังถังขยะ
เออ
เออ
ถังขยะหรืออะไรเงี้ยคือทุกอย่าง
อืม
มาถึง Stussy Bangkok บ้างผมก็
เราเพิ่งพูดถึงไป
พูดถึงแบบผมก็เจอพี่โยที่นี่พี่โยมีเสื้อนี่นี่เสื้อสีเหลือง
ครับวันวัน จริงๆตอนที่วันไปงานแล้วผมได้คุยกับทาง Stussy ที่เขามาจากแคนาดาสองคน
ครับครับใช่ใช่ใช่สอง
สองคนที่เป็นต่างชาติทางผู้จัดการร้านเขาบอกว่าเสื้อสีเหลืองเนี่ยคนที่ select นี่คือฝั่งอเมริกานะคือแบบรู้สึกว่าโคตรว้าวปกติถ้าเป็นทางไทยเลือกให้เราเราก็รู้สึก
อ่า
proud ประมาณนึงแต่จากฝั่งอเมริกาเลือกให้นี่
อ่า เขามองมาจากนู่นเลยนะ
เขาเขามองจากมาจากนู่นแล้วเขาเลือกเลือกให้เราก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยแสดงว่าเขาเขามองเห็นจริงว่าเราแบบ
เป็น iconic แหละเป็น iconic ของของฝั่ง
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ครับ
บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
Stussy มาถึงกรุงเทพแล้วเมื่อห้าปีแล้วผมคิดว่าแม่ง Stussy มันจะมาเมืองไทยปะวะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้น Stussy เมืองไทยคนใส่น้อยมาก
น้อยมากน้อยมากว่า
ถ้าไม่เปิด ไอ จี พี่โยนะ
ใช่ใช่
เออ
แทบไม่มีใครเห็นแทบไม่เห็นใครใส่แล้วอะแต่พออยู่ดีๆแบบประกาศว่าจะมี
อืม
Stussy Bangkok เนี่ยผมก็เฮ้ย
ตอนนั้นก็คือตกใจนะว่าแบบเอ้ยข่าวจริงหรือเปล่า
ตกใจดิ ข่าวจริงข่าวล้อเล่นหรือเปล่า
เออ
ยังยังมีคนแซวพี่เลยบอกพี่โอเปิดร้านวะเนี่ยใช่
ใช่
เออใช่ตอนแรกก็แซวกันว่าพี่โยพี่โยเป็นหุ้นหรือ
พี่โยเปิดร้านสาขา
เออเออใช่
เปล่าอะไรอย่างงี้
พี่โยรู้สึกไงครับ
ผมผมมองว่ามันดีเลยเพราะด้วยหนึ่งคือทุกคนจะมองว่าเฮ้ยคือแฟชั่นไทยมันมาเริ่มโตขึ้นแล้วเมื่อแบบมีช็อปก็ทำให้รู้สึกว่าเออบ้านเรามันเข้าถึงง่ายแล้วเพราะถึงแบรนด์ branding อะไรพวกนี้ง่ายจากเมื่อก่อนโหเอาง่ายย้อนกลับไปเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วเราอยากได้อยากได้รองเท้าแค่ basic คู่หนึ่งที่มันแบบหาไม่ยากบินไปญี่ปุ่นต้องบินไปเกาหลีอะไรเงี้ยแต่แต่ทุกวันนี้บ้านเรารู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมี
อ่า อืมอืมใช่
เข้าถึง
เข้าถึงง่ายขึ้นอะไรเงี้ยส่วนตัวผมมองว่าราคาเขาโอเคเพราะหนึ่งถ้าสมมติคนกดจากอเมริกาเสื้อ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ค่าส่งค่าภาษีรวมมาหมดแล้ว
ก็
ตกประมาณ สองพันห้าร้อย แต่เราเดินไปซื้อหน้าร้านเราได้สองพันสองร้อยเก้าสิบ
สองพันสอง
โอเคกว่าแล้วแล้วเราได้ของเลยไม่ต้องรอ
ไม่ต้องกลัวด้วยว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
จะแบบ มีปัญหาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะตอนที่ Stussy Bangkok มาเปิดอ่ะมีคนแบบว่าเฮ้ยโห
ทำไมราคาแพงจัง
ป้ายแพงคุณจะเอาอะไรกันขนาดนั้น
เออ
คือต้องบอกว่าคนพวกนี้แสดงว่าเขาไม่เคยซื้อของจากเว็บจริงๆถ้าคนเคยซื้อของจากเว็บจริงๆคือเขาจะรู้เลยครับหนึ่งค่าส่งเท่าไหร่ค่าภาษีเท่าไหร่ที่เขา
เท่าไหร่
อืม
รวมมาให้คือเว็บ Stussy เขาจะรวมให้ให้ทุกบาททุกสตางค์เลยพอมาถึงปุ๊บ
ครับ แพงกว่านี่
แพงกว่านี้
อืม
ใช่
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถ้ามีของมาเติมเมื่อไหร่ก็น่าจะ
จริงๆเขาส่วนตัวพี่มองแค่ว่าตอนนี้เขาอาจจะเปิดใหม่
ครับ
ใช่
ระบบมันอาจจะยังไม่
อืม
run ตามคอลเลคชันที่แบบ
ทันทีทันควันนะ
ทันทีทันทีอาอาจจะช้ากว่าหน่อยแต่ได้ใส่แน่นอนแค่แค่
อืมอืม
นี
นั้นแหละ
่
อ่ะเริ่มมาฝั่งแบบคอลเลกชันของพี่โยแล้วละกันถามแบบเออคอลเลกชันส่วนตัวของพี่โยว่าในมุมมองของพี่โยพี่โยรู้สึกว่าเสื้อผ้าหรือของชิ้นไหนของ
เออเออเออ
Stussy ที่หาได้ยากที่สุด
ผมจะแยกเป็นสอง part แล้วกันเป็น part ที่เป็นของใหม่ของเก่า
เอาใช่ใช่
อ่า
อ่าโอเค
ใช่ใช่
อ่าใช่
โอเคถ้าถ้าเป็น part vintage ส่วนตัวพี่มองว่าตัวที่เป็น Tokyo Boy ตัวของพี่ที่เป็นเด็กเด็กดึงปากอะน่าจะ base ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดเก้าหรือหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นี่แหละ
โอ
ก็คือ้แก่กว่าผมอีกแล้ว
ใช่
อ่าเออเออเออ
ใช่ ถ้าเป็นของใหม่ส่วนตัวพี่พี่มองว่าทุกวันนี้ยังมีคนตามหาอยู่นะคือเนคไท
เน็กไท Stussy ที่พี่โยมี
ใช่ Stussy ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเน็กไท Stussy ที่พี่โยใส่ไป
อ่า
ใช่ใช่ใช่
งานเปิดร้านใช่ไหมครับ
สิงคโปร์อ๋อ
ใช่ใช่ ไม่ต้องอะไรหรอกขนาดพนักงานที่มาจาก Stussy ที่พี่คุยกับเขาวันนั้นนะเขาบอกว่ามึงเอามาจากไหนเขายังไม่มีเลย
มันแรระดับนั้นเลยใช่ไหม
คือคือมันว้าวตรงที่หนึ่งตอนที่มัน release ราคามันถูกมากแค่สามสิบเหรียญเองนะประมาณพันหนึ่งได้เออประมาณพันหนึ่งรวมส่งมาไทยพันกว่าบาทวะเออประมาณพันพันเนี่ยนะ
พันหนึ่งอ่ะ ครับ ตอนนี้อะพี่ตามหากัน
ตอนนี้มีคนตามหาน่าจะหมื่นได้
โอ้โห
หมื่นบาทใช่
โอ้โหแค่เน็กไท ส์
พันเป็นหมื่น
แค่แค่เนคไทใช่
แล้วตอนนั้นพี่โยได้ได้มาจากไหน
เว็บเลยก็
อ๋อก็คือกดเว็บปกติ
กดเว็บไม่มีคนแย่งด้วยจำได้
เออ
อ้าว
เออ
ยังยังเหลือด้วยซ้ำคือจริงๆอ่ะคุยกับแฟนวันที่กดทุกครั้งที่ Stussy มัน drop มันจะ drop ใช่ไหมมันจะ drop เที่ยงคืนตอนวันศุกร์
นี่คือมันศุกร์โอเค
ใช่เราเราก็รอเลยเที่ยงคืนวันศุกร์พอกดปุ๊บคุยกับแฟนของเหลือหรือว่าเราจะกดมาขายดีวะ
เออ
แต่คุยกับแฟนไม่เอาดีกว่าอยากใส่คนเดียวในไทยก็ก็เลยกดแค่ชิ้นเดียว
อ่า ก็เลยได้เป็นคนเดียวในไทยจริงๆ
โอ้ ของจริง
ไม่ไม่ใส่จริงคนคนคนไทยก็มีบ้างแหละครับแต่มันหายากประมาณนึง
ของในบ้านเราก็คงน้อย
ใช่ใช่
มากๆเพราะว่าเอาจริงๆตอนนั้นผมว่าแฟชั่นเนี่ยเน็กไทมันยังไม่ไม่ถือว่า
ตอนนั้นมัน Stussy เออ
ใช่
เป็นแฟชั่น
คือส่วนตัวตอนนั้นที่ผมอยากได้เนคไทคือหนึ่งใกล้งานแต่งเพื่อนแล้วผมมีสูทด้วยมีสูท
อืม
Stussy ด้วย
อ่าอ่า
โอ้โห
มีทั้งมีทั้งสูท Stussy ด้วยเวลาเราออกงานอะไรเงี้ย
จะได้ใส่
คิดแค่นั้นเลยจริง
โอเคพี่โออันนี้เป็นคำถามที่ผมเตรียมมาคือผมอะใส่ Stussy เมื่อห้าปีที่แล้ว
ๆอืม
เมื่อก่อนผมใส่ไซส์ L แล้วมันใส่ไม่ได้เว้ยแล้วทุกวันนี้ใส่ไซส์ L ได้ผมเลยรู้สึกว่ามันมีมันมี gap หนึ่งระหว่างปีสองพันมาสองพันยี่สิบกว่าๆเนี่ยแหละมัน
ช่วงที่มันเปลี่ยนป้ายอ่ะมันเหมือนมันไซส์มันเปลี่ยนใช่
ถูกเอาเงี้ยเมื่อก่อนผมผมเกลียด sizing Stussy มากมันจะมันจะมันจะ
อืมอืม ยาว
มัน
ยาว
ยาว
จะยาวใช่ไหม
กับมันจะ
แคบยาว
มันจะรัด
อ่
แคบยาว
เออโอ้ยผมชอบคำ
า
แคบยาว
นี้มากแคบยาว
ใช่ใช่
แคบยาวมันเป็นเทรนด์ของเมื่อก่อนด้วย
มันก็จะเหมาะกับมันก็จะเหมาะกับมันก็จะเหมาะ
ไม่ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบเหมือนกัน
อ่ะ
อ้าวเหรอ
เพราะว่ายิ่งยิ่งล่าสุดก่อนหน้านี้ซื้อคอลเลคชันที่มันทำกับ
โอเค
Number Nine ที่มันสกรีนถึงคอเลยจริงๆคอลเลคชันนั้นมันจะมีมีทำ Off-White
อืม
Number Nine Martine Rose แล้วก็
ครับ
Marc Jacobs Rick Owens
อืม
มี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 ทำกับห้าแบรนด์แล้ว sizing แบบไม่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 ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ชอบคอลเลคชัน
อ๋อ
Our Legacy คอเสื้อดีมากทรงเสื้อดีมาก
ครับ
ทาง Our Legacy เลือกเลือกผ้าเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
เอาแล้วถ้าเป็นพวกตัววินเทจมันจะ
โอ้โห
ไซส์มันจะหนักไปทางไหนมากกว่ากันครับพี่โย
มันจะเล็กไปเลยไหม
ถ้าปี สองพัน ต้นน่ะไซส์มันแอบเล็กจริงแหละแต่ถ้าพวกประมาณช่วงเก้าต้นคอเสื้อนี่ดีดีดีสุดละคอเสื้อแบบแน่นใครใส่นี่แบบรัด
ฟิตคอฟิตเลยใช่ไหม
ฟิตคอเลยอะ
<laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องไซส์
ยังไง อ่า
อย่างที่พี่เคอร์กับพี่โยพูดไปว่าแบบเอ้ย Stussy เนี่ยแต่ละปีไซส์มันก็ยาวบ้างรัดแคบ
แคบมะแคบ
แคบบ้าง
บ้างกว้างบ้างอะไรอย่างนี้เออถ้าเกิดว่าสมมุติซื้อไปแล้วมันใส่ไม่ได้มันก็มันก็เซ็งเหมือนกันนะ
เออ อืม อือฮึ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าพี่เคอร์แบบเอ้ยสนใจ Stussy สักตัวหนึ่งซื้อใน SASOM
อือฮึ อ่ะ
ซื้อไปเลยอ่ะกดไปก่อนไซส์ M อาจจะสั่งไซส์
โอ้โห
M ไปก่อน
อือหือ
ใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้สั่งไปก่อน
ไม่รู้ตามไปก่อน
เอาไปปุ๊บอ้าวใส่ไม่ได้แน่น
ใส่ไม่ได้ แคบยาว
แคบยาวโอ้โหเซ็งเลยอะไรอย่างนี้
แคบยาก
อ่ะเกิดทำไงได้บ้างอ่ะ
อ่ะ ใน SASOM เนี่ยตอนนี้เขามีแบบแคมเปญที่ถ้าเกิดว่าสมมุติพี่เคยซื้อเสื้อไปผิดไซส์ใส่ไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
สามารถ return ได้เราเปลี่ยนเป็นไซส์อื่น
จริงเหรอ
ใช่ถ้าเกิดว่ายังมีขายอยู่นะ
อ่าฮะ
ใน SASOM สมมุติว่าแบบพี่เคยซื้อไซส์ M ไป
อยากเปลี่ยนเป็น L อ่ะ
อยากเปลี่ยนเป็น L ถ้า L มีขายอยู่สามารถเปลี่ยนได้ขอเปลี่ยนได้เขาก็จะ
อ๋อจริงป่ะ
return สินค้ากลับไปแล้วก็ส่งมาเป็นไซส์ L ให้พี่เคอร์ใหม่
อ๋อเหรอดีดีดี
เออก็เพิ่มความสะดวกสบายในการเลือกไซส์
อันนี้มีมีเฉพาะแค่เสื้อใช่ไหมครับโอเคมีเฉพาะเสื้อโอเค
ตอนนี้มีเฉพาะแค่เสื้อถ้าเป็นรองเท้าผมว่ามันจะมันไปหน่อยโอ้บวกศูนย์จุดห้า
เป็นนิดนึง
บวกหนึ่งกันสนุกเลย
ขอเปลี่ยนทั้งสี่ทีได้ไหม
โอ้โห
หลอกหลอกหลอกโอเคเสื้อถ้าเกิดซื้อไปมีการผิดพลาดเรื่องไซส์เปลี่ยนได้
อืม เปลี่ยนได้แต่ว่า
แต่
ตามเงื่อนไขของสะสม
ใช่แต่ว่าเปลี่ยนได้ถึงแค่ภายในเดือนกรกฎาคมนี้
โอเค อ๋อ
อ่าใช่ใครที่อยากลองอะไรอย่างงี้ก็สั่งไปลองก่อนได้ช่วงนี้แบบเอ้ยเล็กหรือเปล่าใหญ่หรือเปล่า
โอเคครับ ได้ครับ
ลองดูกันได้นะฮะ
ครับผม และก็สุดท้ายจริงๆฮะพี่โยมาทั้งที
อืม
Stussy ก็แจกเนี่ยในคลิปนี้คิดว่าเวอ่ะ
แจกอีกแล้ว
ฮะ
โอ้พูดซิมันเป็นยังไง
งานถนัด กติกาก็ง่ายมาก ร่วมสนุกได้ที่แอปพลิเคชัน SASOM เหมือนเดิมนะครับ ในหน้า
อืม
Giveaway ก็เดี๋ยวจะมีขึ้นให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลงทะเบียนกัน ลงเสร็จก็ลุ้นไปได้เลย ใครอยากจะแชร์ผ่าน Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยให้ได้สิทธิ์เพิ่ม ก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้
อืม
ก็เริ่มกันตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม หรือก็วันนี้วันที่คลิปลงจนถึงวันที่
วันนี้ อ่า
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
หนึ่งอาทิตย์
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 ครับผม
นะครับ เสื้อที่แจกก็จะเป็นตัวนี้เลย
นี่เลย
ให้พี่โยดู
large
ให้พี่โยดู
ไซส์ L อกยี่สิบสามจุดห้ายาวยี่สิบเก้า
ฮัลโหล
โอ้
ดูไซส์ด้วยดูไซส์ด้วย
ดูใจด้วยนั่นแหละครับไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
โอ้โห ใครอยากได้เสื้อ Stussy ไปใส่ฟรีๆ ก็ร่วมสนุกกันได้
ก็ Knowwhere ไงเดี๋ยวคนก็รู้เองแหละก็ Knowwhere ไงอะไรเงี้ยตอนนี้ต้องต้องสไตล์นี้เท่านั้นเขาเรียกว่าจอร์ดจอร์ด
อ้าว
โอ้โห
นี่
คนที่แต่งตัวเป็นไม่ไม่จำเป็นต้อง Dior หลุยส์ชาแนล
อันนี้กูมันแล้วนะ
this year for
รอ feel
อ่ะรอฟิล
มันมันถ้า
ศิลปินมันรอ feel แบบ
อาจจะมี Knowwhere Studio โตเกียว
ใช่ อุ้ย
เฮ้ยพี่ผมอยากถามทำไม U มันต้องมีจุดสองจุดอ่ะมัน Stussy หรือ Stussy ผมไปเจอคนบางคนก็บอกว่าอ่านว่าสตัสซี่
ไม่จริงๆ จริงๆฝรั่งจริงๆฝรั่งเขาเขาเรียก Stussy แหละทั่วโลกมันพูดไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่าสำเนียงด้วยด้วยด้วยแต่ละประเทศถ้าเรา
อ่า ครับ
Stussy ก็ Stussy มันมันไม่มีใครผิดไม่
ซี่
อืม
ไม่ไม่มีใครผิดแต่ฝรั่งทุกคนอ่ะเขาเรียก Stussy หมด
ตัดซี่นะครับไม่มี
ใช่แต่ Stussy ก็ไม่มีปัญหาเขาก็ไม่ได้ว่าเรา
เอา อ่า
เออโอเค
โอเคครับ